สวัสดีจ้า ห่างหายกันไปนานมาก กำลังจะไป บางแสน ไปไปบางแสนนะคะ เออเห็นไหม เพื่อนโสดจีบได้เติมลมรถเป็นมีประโยชน์ มากกว่าเราสองคนทักทายทักทาย ทักทายหน่อยได้ปะ Let's go. อ้าวอ่านแล้วเหรออ่านแล้วอ่านคำพักแต่ไม่ตัด นี่นะคะมี welcome drink ด้วยนะคะชม อันนี้นะคะเป็นห้องที่จองมานะคะ ไม่ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าแบบเรียกห้อง type อะไร นี่เป็นห้องน้ำนะคะ คือวิวอะสวยมาก ที่นอนของเราก็จะเป็นเหมือนกับแบบตื่นมาปุ๊บ เจอทะเลปั๊บ แล้วก็ มีระเบียงนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบพูลแล้วก็แบบมีบาร์ให้แบบนั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ง่ำ <laughs> มันขนาดนั้นเลยนะคุณเอม สวยมากบรรยากาศดีมาก
อันนี้มันเปรี้ยว
เออ
สวัสดีค่ะ
ด้วย
ทานข้าวกันค่ะ
นี่นะคะ อุ้ยคุณตักมาน่าสงสารจัง
เห็นไหม นี่ยำไข่ปลาริวกิว เป็นเมนูที่ไม่รู้ว่าคนกินเยอะไหมแต่ว่าชอบ ถูกต้อง
อร่อย
กินข้าวก่อนนะคะ กินข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้นะคะก็แบบมานั่งชิลของที่พักนะคะแบบ ชิลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สั่งเครื่องดื่มมาทาน
ดีเจก็คือจะเปิดเพลงจนถึงแบบห้าทุ่มนะคะ เราก็สามารถที่จะแบบมานั่งชิลข้างนอกได้
นั่งชิล ตอนนี้ก็คือแบบบรรยากาศแบบชิลมาก
รับลมทะเลค่ะ
ชน ฮัลโหล morning เช้าวันที่สองค่ะ จริงๆ ตอนนี้ก็แบบไม่ morning แล้วนะ เพราะว่าแบบเกือบเที่ยงแล้ว ตอนเนี้ยกำลังแบบว่าเก็บข้าวเก็บของ แล้วก็เดี๋ยวขากลับอ่ะ ก็น่าจะแวะแบบไอติม homemade นะคะ ชื่อร้านว่าแบบชื่อร้านว่าเออหมายไอติม อืม แล้วก็น่าจะหาข้าวกินแล้วก็กลับแล้ว ตอนนี้ก็คือแบบพักผ่อนแบบ จุก พักผ่อนแบบจุใจมากนะคะ แต่งตัวนะคะ เดี๋ยวเตรียม check out แล้ว ที่เนี่ยคือแบบ มีอ่างน้ำด้วย แล้วเมื่อวานคือตอนก่อนนอนก็แบบมาแช่ แล้วข้างนอกก็จะแบบเป็นวิวแบบอย่างนี้เลยทุกคนฟินมากคือแบบเป็นการพักผ่อนแบบที่พักผ่อนจริงๆนะคะ เนี่ย แต่ว่าวันนี้เช้านี้ไม่ได้แช่แล้ว เห็นเป็นอย่างนี้เลย ข้างล่างก็จะเป็นแบบพูลบาร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็น outfit วันนี้นะคะ เมื่อวานคือไม่ได้ถ่าย outfit ให้ดูเลยเพราะว่า ลงไปถ่ายรูปนะคะ วันนี้ก็จะเป็นนี่ เดี๋ยวขึ้นพิกัดไว้
เช็คเอาท์แล้วค่ะ
เช็คเอาท์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะขับไปร้านไอติมไปกินไอติมกัน คือที่พักที่ไปพักนะคะ ชื่อว่า Atlantis Manor เนาะ อ่ะ ให้กี่คะแนนพูดพร้อมกัน หนึ่ง สอง สามแปด
หก
เฮ้ย
ทำไมฉันให้หกคือวิวสวยมากห้องสวย
วิวสวยมาก ห้องแบบสวยคือสวยจริงๆ
เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะคะ
สวยจริงๆ คือเขาอ่ะน่าจะเป็นแบบว่า feel แบบเครือเดียวกันกับ บางแสนซีฟู้ดคลับหรือซีฟู้ดบางแสนคลับสักอย่างหนึ่งนั่นแหละแล้วก็คือเหมือนเขาเปิดที่พักอะไรอย่างเงี้ย คือวิวอ่ะสวยมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโรงแรมที่แบบว่า คือจำนวนห้องไม่เยอะคนมันแบบจะไม่วอลแวร์แล้วก็ค่อนข้างแบบว่าคนน้อยอ่ะก็เลยแบบว่าเออชอบ
แล้วก็อาหารเช้าก็ ธรรมดาเฉย
ธรรมดาแบบว่าไม่ได้ มีให้เลือกแบบเยอะมาก อันนี้อาหารเช้าก็แบบอ่าอ่าโอเคแบบไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ อืมอืม
ๆอืมใช่ แล้วก็ไม่มีลิฟต์ด้วยทุกคน
แต่ว่า เขากำลังสร้างลิฟต์
ไม่มีลิฟต์นะ คือแบบถ้าสมมติว่าคน เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราแบบไม่มีคนแบบช่วยถือกระเป๋าเราก็ต้องถือเองนะ
พี่พนักงานอ่ะน่ารักนะพี่พนักงานคือแบบเดินเข้ามาช่วยถือด้วยความแบบเต็มใจ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปร้านไม้ไอติมนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่
ไอติม เป็นไอติม โอ้ยแกกินเป็นถ้วยกันหมดเลย
พาน้ำผึ้งมาไดนิ่
นี ร้านลุงเปียก
ตกปลาไดนิตกปลาริวกิวแดก ปลาริวกิวฝีมือน้ำผึ้ง
วันนี้พามามาที่อ่างศิลานะ
น้ำผึ้งตกเองเลยนะคะปลาริวกิวตัวนี้
มาร์ทแกถึงบ้านแล้วแกก็ทำงานดี ลงไปงมหอยนู่น
ไม่ได้หมึกแล้ว
เออ
ขอนี้เดี๋ยวขอลาพามาไปหยอดหอยกันนะคะ
มาไปเก็บหอยหลอดเร็ว กลับแล้วปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือไปกินข้าวมาแล้วเมื่อกี้แล้วก็เดี๋ยวกลับแหละ
ใช่ไปกินร้านครัวลุงเปียกมานะคะแถวอ่างศิลาคือแบบกุ้งคือตัวใหญ่มากแล้วคือแบบหล่นปูเงี้ยก็คือแบบ
อร่อยมาก ใหญ่มาก แบบ แน่นเนื้อปูแน่น
ใช่ ให้แบบเนื้อปูแน่นมากๆนะคะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อยค่ะ
อย่าลา